Let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mungkorn online อีกครั้งครับผมวันนี้มาแปลกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเครื่องใช้ไฟฟ้าทีเดี๋ยวไปเกมทีเดี๋ยวไปอะไรทีนะครับส่วนเช้านี้เนี่ย ผมมาอยู่กับ สุกี้มื้อเช้ากันครับเพราะว่าพอดีแฟนผมนะครับก็ไปได้ตัวน้ำจิ้มสุกี้ตัว rare item เลยนะครับตัวนี้เป็นของสุภวรรณน้ำจิ้มสุกี้นะครับสูตรไหหลำ ก็ มาแบบ งงๆนะครับตอนเช้าก็เลยจัดสุกี้กินกันเลยนะครับ ที่ได้มาเนี่ยเพราะว่าหลายๆร้านนะครับเขาใช้กันนะครับแต่ว่า ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีทั่วไปนะครับไม่รู้เขาไปหาซื้อกันที่ไหนนะครับเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยมันไม่มีนะฮะ ก็เลยต้องสั่งออนไลน์มามันจะอร่อยจะน่าสนใจยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับผมหน้าตามื้อเช้าก็จะจุกๆประมาณนี้นะครับนี่ลักษณะของน้ำจิ้มสุกี้ที่ซื้อมานะครับสุภวรรณ ตัวนี้นะครับซึ่งน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้ครับมีอยู่หลายแบรนด์นะครับแต่ว่า หาอร่อยๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ discredit แบรนด์อื่นนะครับแต่ว่า ถูกปากของเรานะครับก็ คนละอย่างกันนะครับซึ่ง ของสุภวรรณนะครับค่อนข้างจะถูกปากผมเป็นอย่างมากเลยครับแล้วก็ ร้านอาหารนะครับที่ทำสุกี้นะครับพวกอาหารตามสั่งเนี่ย ใช้น้ำจิ้มแบรนด์นี้กันนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะกันเลยนะครับว่า ลักษณะข้างในนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เนื้อค่อนข้างจะข้นอยู่นะครับแล้วก็ กลิ่นก็หอมดีนะครับหอมกลิ่นเต้าเจี้ยวเอ้ยเต้าหู้ยี้สิ <laughs> ไม่ใช่เต้าเจี้ยว ลักษณะจะเหมือนสุกี้โบราณนะครับน้ำจิ้มสุกี้โบราณสมัยก่อนนะครับที่ เราคุ้นเคยกันนะครับรสชาติ ที่คุ้นเคยครับไปสั่งร้านไหนก็ชอบนะครับสำหรับน้ำจิ้มสุกี้ ตัวสุภวรรณตัวนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาบรรเลงกันเลยนะครับมื้อเช้านี้เป็นยังไง โอเคครับหลังจากที่ให้ดูน้ำจิ้มกันคร่าวๆแล้วนะครับเราก็มาลองเริ่มย่างนะครับเดี๋ยวจะลองจิ้มดูนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่านะครับ
Let's go.
นี่นะครับลองจิ้มดูนะฮะ นี่เลยน้ำจิ้มก็จะติดกุ้งดีมากนะฮะ ไหนลองชิม โอเคไหม
โอเคถูกปากมาก
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่อยากจะลองนะครับ ตัวน้ำจิ้มสุกี้สุภวรรณนะครับ เดี๋ยวจะบอกพิกัดไว้ที่คอมเมนต์ครับผม ก็ เช้าๆแบบนี้นะครับ เปิดด้วยสุกี้ปิ้งย่างเนี่ย ถือว่าฟินไม่น้อยเลยนะครับ เติมพลังงานในวันหยุด ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ย จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.